แซ็ก I-ZAX ถูกจับคดียาเสพติด พบหลักฐานโยงเครือข่ายใหญ่ ดารานักร้องเอี่ยวเพียบ ป.ป.ส.เดินหน้าขยายผลต่อเนื่อง ข่าวนี้กลายเป็นประเด็นร้อนที่สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่ววงการบันเทิง เมื่อแซ็กพัชรพลปานพุ่มอดีตนักร้องนำวง I-ZAX วงดนตรีชื่อดังจากยุค เก้าสิบ ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจและสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด เข้าจับกุมในข้อหาครอบครองและสั่งซื้อยาเสพติด หลังจากเจ้าหน้าที่สืบสวนขยายผลจากเครือข่ายค้ายาเสพติดข้ามชาติ กระทั่งพบว่าแซ็กเป็นหนึ่งในผู้ที่มีพฤติกรรมสั่งซื้อยาเสพติดผ่านช่องทางออนไลน์ ซึ่งกลายเป็นหลักฐานสำคัญที่นำไปสู่การออกหมายค้นและการจับกุมตัวเขาในที่สุด สืบเนื่องจากการที่เจ้าหน้าที่ของสำนักงานป.ป.ส.ได้รับข้อมูลจากทางการจีนว่า มีคนไทยถูกจับกุมฐานลักลอบนำเข้ายาเสพติดไปยังประเทศจีน และจากการสอบสวนพบว่า ผู้ต้องสงสัยที่ถูกจับกุมมีความเชื่อมโยงกับเครือข่ายค้ายาเสพติดในประเทศไทย ซึ่งใช้ช่องทางออนไลน์ในการซื้อขายยาเสพติด เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงทำการสืบสวนเพิ่มเติมจนพบว่า มีนักร้องดังยุค เก้าสิบ รายหนึ่งที่มีการซื้อขายยาเสพติดเป็นประจำ และเมื่อทำการตรวจสอบอย่างละเอียดก็พบว่าบุคคลดังกล่าวคือแซ็ก I-ZAX นำไปสู่การขอหมายค้นบ้านพักของเขาทันที เมื่อเจ้าหน้าที่บุกเข้าไปตรวจค้นบ้านพักของแซ็กพัชรพลก็ต้องตกตะลึงกับสิ่งที่พบ เพราะภายในบ้านมีของกลางเป็นยาเสพติดจำนวนมาก ซึ่งรวมถึงยาไอซ์ ยาบ้า ยาอีหรือเอ็กตาซี คีตามีน และ เอ็ม ดี เอ็ม เอ รวมถึงอุปกรณ์สำหรับการเสพยาเสพติดอีกเป็นจำนวนมาก เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวแซ็กพร้อมของกลางทั้งหมดเพื่อนำไปสอบสวนเพิ่มเติม สิ่งที่ทำให้คดีนี้ยิ่งใหญ่และเป็นที่จับตามองอย่างมาก คือการที่เจ้าหน้าที่พบกลุ่มไลน์สำหรับสั่งซื้อยาเสพติด ซึ่งมีสมาชิกอยู่ในกลุ่มมากกว่า หนึ่งร้อย คน และในจำนวนนั้นมีศิลปินดาราและไฮโซชื่อดังอยู่หลายคน ทำให้ทางเจ้าหน้าที่กำลังอยู่ระหว่างการขยายผลเพิ่มเติม เพื่อระบุตัวบุคคลที่เกี่ยวข้องและเตรียมดำเนินคดีกับผู้ที่มีส่วนร่วมทั้งหมด จากการสืบสวนพบว่าแซ็ก I-ZAX ไม่เพียงแต่เป็นผู้เสพเท่านั้น แต่ยังอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระจายยาเสพติดให้กับบุคคลในแวดวงบันเทิง ซึ่งเป็นสิ่งที่ตำรวจให้ความสนใจอย่างมาก เพราะอาจเป็นเครือข่ายใหญ่ที่มีการซื้อขายกันอย่างเป็นระบบมาเป็นเวลานาน การที่สามารถจับกุมตัวแซ็กได้ จึงเป็นการเปิดทางไปสู่การขยายผลเพื่อตามล่าหาตัวผู้เกี่ยวข้องรายอื่น แซ็กพัชรพลปานพุ่มเป็นที่รู้จักในฐานะนักร้องนำของวง I-ZAX วงดนตรีร็อกที่ได้รับความนิยมสูงในยุค เก้าสิบ ถึง สองพัน ภายใต้สังกัดค่ายเพลงชื่อดังจีนี่เรคคอร์ดของ จี เอ็ม เอ็ม Grammy โดยมีเพลงฮิตที่ครองใจแฟนเพลงมากมาย เช่นดอกไม้กับหัวใจ ซึ่งเป็นเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้กับวง และทำให้พวกเขากลายเป็นที่รู้จักในวงกว้าง ปวดใจเพลงที่มีเนื้อหาสะเทือนอารมณ์ และโดนใจคนที่ผิดหวังจากความรัก คนรักกันอีกหนึ่งเพลงที่ได้รับความนิยมจากแฟนเพลงยุคนั้น นอกจากความสามารถด้านดนตรี แซ็ก I-ZAX ยังเป็นหลานชายของแมวจิรศักดิ์ปานพุ่มศิลปินร็อกชื่อดังของไทย ซึ่งทำให้เขาได้รับความสนใจจากแฟนเพลงตั้งแต่เริ่มต้นเส้นทางดนตรี หลังจากวง I-ZAX หยุดทำผลงานไปในช่วงปลายยุค สองพัน แซ็กก็เริ่มห่างหายจากวงการบันเทิง โดยก่อนหน้านี้เคยมีข่าวว่าเขาป่วยเป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษ ทำให้ต้องพักรักษาตัวเป็นเวลานาน จนกระทั่งมีข่าวการจับกุมตัวเขาในคดียาเสพติดในครั้งนี้ คดีนี้ถือเป็นอีกหนึ่งกรณี ที่สะท้อนให้เห็นถึงการแพร่กระจายของยาเสพติดในวงการบันเทิงไทย ซึ่งไม่ใช่เรื่องใหม่แต่มีมานานแล้ว และยังคงเป็นปัญหาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเร่งปราบปรามอย่างต่อเนื่อง การที่พบว่ามีบุคคลในวงการบันเทิงจำนวนมากอยู่ในกลุ่มไลน์สั่งซื้อยาเสพติด ทำให้หลายคนตั้งคำถามว่า ยังมีศิลปินดาราหรือไฮโซคนใดที่เกี่ยวข้องกับขบวนการนี้อีกหรือไม่ ล่าสุดทางสำนักงานปปส.ได้ยืนยันว่า จะมีการสอบสวนและดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด โดยไม่ละเว้นแม้ว่าจะเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในวงการบันเทิงก็ตาม นอกจากนี้ ยังมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่กำลังเตรียมออกหมายเรียกบุคคลอื่นๆที่มีรายชื่ออยู่ในกลุ่มไลน์ดังกล่าว ซึ่งอาจนำไปสู่การจับกุมบุคคลที่มีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นในอนาคต เหตุการณ์นี้กลายเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงอย่างมากในโซเชียลมีเดีย หลายคนแสดงความตกใจกับข่าวนี้ เพราะไม่คาดคิดว่านักร้องที่เคยเป็นไอดอลของวัยรุ่นยุค เก้าสิบ จะมาเกี่ยวข้องกับคดียาเสพติด ขณะที่แฟนเพลงบางส่วนยังคงรู้สึกเสียใจ เพราะ I-ZAX เป็นวงดนตรีที่พวกเขารักและผูกพันมาตลอดหลายปี อย่างไรก็ตาม คดีนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยังคงเดินหน้าขยายผลเพื่อจับกุมผู้เกี่ยวข้องรายอื่น ซึ่งอาจนำไปสู่การเปิดโปงเครือข่ายยาเสพติดในวงการบันเทิงที่ใหญ่กว่าที่คาดการไว้ ไม่ว่าเรื่องราวจะจบลงอย่างไร สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ คดียาเสพติดในวงการบันเทิงยังคงเป็นปัญหาที่ต้องได้รับการแก้ไขอย่างจริงจัง และต้องรอดูกันต่อไปว่าหลังจากนี้ จะมีชื่อของดารานักร้องหรือไฮโซคนใดถูกซัดทอดและถูกดำเนินคดีอีกบ้าง